ครับผมนายสารไทยมุทาไลผู้ใหญ่บ้านหมู่1ระบกครับ ประชากรมี77ครัวเรือนครับอาชีพส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรครับ ครับมีกลุ่มอาชีพก็เป็นกลุ่มหลักๆกับกลุ่มโคครับกลุ่มเลี้ยงโค แล้วก็กลุ่ม จักสานกลุ่มเฮ็ดรองเท้านะครับ กลุ่มหลักๆของกลุ่มก็มีไทบ้านก็มีผู้ประกอบอาชีพก็เป็นช่างเครื่องช่างเครื่องไฟฟ้าก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นผู้เฮ็ดซ่อมจักรยานนะครับ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มการผลักดันของกลุ่มออมทรัพย์นะครับเพื่อการผลิต เป็นผลักดันให้เป็นกลุ่มพวกมีโรงน้ำมีโรงสีขึ้นมานะครับเป็นตัวเสริมครับ ครับก็ขอขอบคุณทางพช.นะครับที่ได้ดูแล เบิ่งแยงกับไทบ้านนะครับตลอดมา มีหยังก็มาซอยนะครับก็คือมา ให้คำปรึกษา มาเป็นทีมงานนะครับมาดูแลเกี่ยวกับการศึก ให้ข้อมูลจังซั่นจังซี่นะครับ ก็ดีครับที่มีพช.เข้ามาซอยครับ
ครับสำหรับภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยนะครับมีหน้าที่ในการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ของชุมชน และการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนนะครับกรมการพัฒนาชุมชนได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2517 นะครับ ในการกลุ่มออมทรัพย์นี่เป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็ง ของชุมชน และส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และเป็นอีกเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากนะครับซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนได้ดำเนินการมาโดยมีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนในพื้นที่นี่นะครับเป็นบุคลากรที่ลงพื้นที่เพื่อให้การสนับสนุนการขับเคลื่อนการจัดกิจกรรมการดำเนินกิจกรรมของ กลุ่มในหมู่บ้านตำบลนะครับผม
คือในส่วนของบทบาทหน้าที่ของพนักงานนะคะจริงๆคือเรามาจุดประกายในเรื่องของทุนชุมชน แล้วเราก็ขยายความคิดนี้ให้แก่สมาชิกให้แก่ครัวเรือน ซึ่งคณะกรรมการก็จะเป็นคนช่วยในการสนับสนุนตรงนี้ จนสมาชิกเกิดความมั่นใจ สมาชิกเกิดมีความเป็นเจ้าของในการที่จะเป็นทุนในชุมชน เขาจึงรวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์ขึ้นมา ซึ่งแรกเริ่มเราจะมีสมาชิกแค่ 38 คน แล้วก็มีเงินทุนมีเงินสัจจะแค่ 17,000 บาท เราค่อยๆประคับประคองเดินกันมาเรียนผิดเรียนถูก โดยมีขบวนการในการใช้หลักคุณธรรม 5 ประการเข้ามาเป็นแกนมาเป็นตัวขับเคลื่อน เพื่อให้ชุมชนนี้มีความมั่นใจตระหนักที่จะ รักในความเป็นชุมชนในความเป็นเจ้าของของกลุ่มออมทรัพย์นี้นะคะจนเดี๋ยวนี้นี่ขยายออกมาจนมีสมาชิก 152 คน และมีสัจจะเป็น 1,700,000 บาท
เป็นประธานกลุ่มออมทรัพย์มาก็หลายปีแล้วครับ ตั้งแต่ปี 2552 เป็นต้นมาครับ ประโยชน์ที่ไทบ้านจะได้รับครับมันก็มี ครับหนึ่งคือสร้างความสมานสามัคคี ในกลุ่มในหมู่คณะ สอง มันก็เป็นการ ออมครับให้ชาวบ้านเฮารุ่นหลัง มารู้จักการออม ในการออมทรัพย์ ไว้ครับ ถ้าสมาชิกผู้ใดมีความจำเป็น ก็มาเสนอขอกู้ขอยืมกับคณะกรรมการครับพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ ครับก็มีสวัสดิการครับก็สวัสดิการก็ช่วยเหลือสมาชิกครับก็มี ทุนการศึกษา ให้บุตรหลาน ครับก็มี เวลาเจ็บป่วยไปนอนโรงพยาบาล หรือเสียชีวิตครับ
ดีคือ เวลาจั่งซี้ล่ะครับ เวลาเราได้รับภัยนั้นภัยนี้ลางเที่ยเขาก็มีสวัสดิการมาช่วยครอบครัวแต่ละครอบครัวที่เดือดร้อนครับ ก็เลยพากันจับกลุ่มแล้วก็ตั้งกลุ่มออมทรัพย์ให้มันแน่นเหนียวไว้ครับ
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต บ้านเหล่าบกหมู่ที่1เนี่ยนะครับเป็นกลุ่มที่ดำเนินการมานาน และมีกิจกรรมหลายอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งมีการออมเงิน ฝากเงินสัจจะนะครับมีการ กู้ยืมนะครับกู้ยืมเงินเพื่อไปประกอบอาชีพและมีกิจกรรมต่อเนื่องก็คือมีร้านค้ามีโรงสีข้าวนะครับแล้วมีฉางข้าวสำหรับช่วยเหลือสมาชิกเมื่อยามมีความจำเป็นนะครับและกลุ่มนี้ เป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็งนะครับสามารถที่จะเป็นแบบอย่างของคนในชุมชนได้
บอกเลยว่าบ้านนี้เนี่ยเป็นบ้านที่มีความสามัคคี นะคะแล้วเขาจะใช้ขบวนการในการมีส่วนร่วม จุดแข็งของมันนี่คือทุกคนต้องมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ทำจะไม่ใช่คณะกรรมการบังคับ หรือว่าหน่วยงานราชการมาสั่งให้ทำนี่นะคะชาวบ้านต้องมีส่วนร่วมคิดร่วมทำร่วมตัดสินใจ ร่วมรับผิดชอบ และก็ร่วมรับผลประโยชน์ อันนี้ใช้หลักการแนวทางของการทำงานพัฒนาเลยค่ะ ถึงทำให้ บ้านนี้มีความเข้มแข็ง แล้วก็ทุกกลุ่มที่ทำมานี่ไม่ใช่เพิ่งตั้งมาตั้งแต่ปี 36 39 จนเดี๋ยวนี้ยังอยู่ ก็ด้วยขบวนการแนวคิดที่ใช้ส่วนร่วม ด้วยกันค่ะ